สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีโตโยต้าหัวจรวดครับมาชี้เป้ากันเช่นเคยครับก็วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับพอดีอยู่ในรถนะครับนะเครื่องแรงไปหน่อยนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับนะ เราลองมาดูรายละเอียดคันนี้ครับคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 cc นะครับนะเป็นตัวดีเซล 5L ครับ จดทะเบียนปี 2004 ครับนี่ เครื่องเดิมครับเจ้าของบอกน็อตไม่เคยขยับนะครับสีเดิมบางทั้งคันครับภายในสวยครับนะ เป็นของเดิมครับแอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับขับทางไกลได้เลยครับนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้แบบนี้ครับ เอกสารการโอนนี่ครบครับภาษีนี่ปี 66 ครับ นี่รายละเอียดเจ้าของนี่บอกเปลี่ยนสายพาน timing มาเรียบร้อยแล้วครับนะเปลี่ยนสายพาน หน้าเครื่องนะเรียบร้อยครับ รายการที่ทำนี่ค่อนข้างจะหลายอย่างอยู่ครับที่เปลี่ยนมาใหม่แล้วครับคอมแอร์นี่เปลี่ยนใหม่แล้วครับ น้ำเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่หมดครับนะเรียบร้อยครับภายในหลังคานี่ก็หุ้มใหม่ครับ พื้นปูไม้อัดใหม่ด้วยครับนะใส่หลังคาพร้อมบันไดใหม่ครับนี่ ยางกระจกรอบคันนี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับพวงมาลัยไฟฟ้าครับทำมาใหม่ครับนะขับเบามือเลยทีเดียวครับเจ้าของบอก แม็ก ยางนี่เป็นยาง Bridgestone นะครับนะปี 2021 นะครับนะนี่ แล้วก็เปลี่ยนเฟืองเกียร์ 5 มานะครับนะเปลี่ยนเฟืองเกียร์ 5 มาครับ D4D ใหม่นะครับนะอันนี้ เจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้แบบนี้นะครับนะ ค่อนข้างจะทำมาเยอะครับรถคันนี้ อยู่ลำลูกกาครับนะซอย 5 ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับ ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยครับนะผมทิ้ง ลิงก์เจ้าของรถไว้ให้ครับมีเบอร์โทรอยู่ในลิงก์เรียบร้อยเลยครับเป็นลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับก็นำมาแชร์ต่อให้ พี่น้องทาง Facebook ไว้ดูกันครับนะเผื่อใครกำลังมองหาอยู่ครับ นี่ สนใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ